大家好，我是วีรยุทธ โรจน์พัฒนพงศ์ 是แม่เยจัน中学学校的高三军事学生，今天来当各位的指导。
พบกับกระผม มัคคุเทศก์นักศึกษาวิชาทหาร วีรยุทธ โรจน์พัฒนพงศ์ วัดแม่นาจรตั้งอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลแม่นาจร อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2450 ภายในวัดมีสถาปัตยกรรมรูปปั้นวัวขาววัวแดง และในวัดยังมีศูนย์ฝึกอาชีพสำหรับผู้สูงอายุอีกด้วย ตามผมเข้าไปในอุโบสถกันครับ ลองทายกันดูนะครับว่าผมอธิษฐานอะไร เฉลย ผมอธิษฐานว่าขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับ วัดแม่นาจรได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อปีพุทธศักราช 2530 ผนังด้านในอุโบสถมีจิตรภาพที่สวยงาม เป็นเรื่องราวขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประตูและหน้าต่างของอุโบสถทำมาจากแผ่นไม้ขนาดใหญ่ แกะสลักด้วยลวดลายที่ละเอียดอ่อน วัดแม่นาจรเป็นวัดตามรอยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เมื่อวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2520 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ได้เสด็จมายังอำเภอแม่แจ่ม ที่วัดแม่นาจร โรงเรียนบ้านแม่นาจร บ้านปางอุ๋ง น้ำตกห้วยไทรเหลือง ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวอำเภอแม่แจ่มเป็นอย่างยิ่ง กระผมในนามชาวอำเภอแม่แจ่ม อยากเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวที่วัดแม่นาจร เพื่อตามรอยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นอกจากมาท่องเที่ยวแล้ว ท่านยังสามารถร่วมทำบุญกับทางวัดได้ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาครับ นอกจากวัดแม่นาจรแล้ว อำเภอแม่แจ่มยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ให้ท่านได้มาสัมผัสบรรยากาศวิถีชีวิตของชาวอำเภอแม่แจ่ม รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน